พอเราพูดก็บอกว่าเราหิวแสง พอเราไม่พูดก็บอกว่าเราไม่ทำอะไรเลย เราก็เลยไม่รู้ว่าเราจะเอาใจใคร
นี่แหละเพราะว่าหลังจากโดน feedback นะฮะว่าพูดเรื่องแตงโมภัทรธิดาเยอะนะครับพูดไม่เหมือนเดิมบ้างหิวแสงโหนโหนกระแสบ้างนะฮะคราวนี้นักแสดงสาวโมอมีนาครับเขาก็เลยบอกว่าต้องระวังเรื่องการแสดงความคิดเห็นมากขึ้นนะครับ ช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาคุณโมอมีนาเปิดเผยว่าตนเองแล้วก็เพื่อนๆคนสนิทนะฮะทั้งคุณแอนนาฮิปโปเองได้งดถึงการพูดถึงประเด็นของคุณแตงโมผ่านโซเชียลนะครับ แต่กลายเป็นว่าคุณผู้ชมพออยู่กันเงียบๆไม่พูดละชาวเน็ตกลับมองว่าอ้าวนิ่งเฉยซะอย่างนั้นนะฮะไม่ช่วยหาความจริงเรื่องของการเสียชีวิตอีกกลายเป็นว่าทำให้ล่าสุดโมอมีนาต้องขอออกมาพูดอีกครั้งนะครับเธอบอกว่าตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานแล้วก็จะเข้าให้ข้อมูลกับอัยการเร็วๆนี้ครับ
โมไม่อยากให้ทุกคนคิดมากว่าเรามานั่งโกหกเรามานั่งบิดเบือนคำพูดมันมันไม่ใช่ ที่หนูยอมพูดเพราะว่าหนูรู้สึกว่า หนูทำของหนูมาตั้งนานโดยที่หนูไม่บอกใคร เออแต่พอวันนี้พอเราพยายามอธิบายถึงถึงหลักฐานที่เราเห็น ท้อนะ ตอนนี้นะคะสิ่งสิ่งที่โมทำอยู่โมโมรออะไรบางอย่างกำลังเดินทางมาอยู่นิดนึง แล้วเดี๋ยวโมจะ เดี๋ยวเดี๋ยวโมจะทำอะไรบางอย่างเพิ่มแล้วก็ ทีนี้เนี่ยโมจะส่งให้ทางผู้ใหญ่หมดละ มันเหลืออีกแค่อย่างสุดท้ายที่ที่เราจะทำ
แม้คดีของคุณแตงโมยังไม่จบนะครับเพราะว่าอัยการตีกลับให้ตำรวจสืบประเด็นต่างๆเพิ่มเติมนะครับแต่คุณโมอมีนาบอกว่าเบื้องต้นยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงวันฌาปนกิจของคุณแตงโมนะครับที่จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้ครับ